ตัวหนังโป๊มันไม่ได้มีปัญหาด้วยตัวของมันเอง
คือ
ถ้ามันมี ecosystem ที่มันถูกต้อง มัน empower ผู้คน มันรับผิดชอบเรื่องความเป็นธรรมของค่าแรง มันดูแลสวัสดิการของพนักงานดี มันไม่เอาคลิปที่ผิดกฎหมาย หรือคลิปแอบถ่ายที่เจ้าตัวไม่ยินยอมมาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น regulation อันปกติของทุกธุรกิจปะ
เขาไม่มีกรอบความคิดแบบนั้นและก็ไม่มี โลกทัศน์แบบนั้น เขามองเรื่องนี้เป็นศีลธรรมแน่ๆเขาไม่ได้มองว่าคุณปิด Pornhub เท่ากับปิดเสรีภาพ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับนั้นใช่ไหมฮะมันปิดเสรีภาพแต่แน่นอน Pornhub มันมีปัญหาในเรื่องของ abuse หรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นอริกับเสรีภาพด้วยซ้ำคุณไม่ได้ไปจัดการตัวนั้นแต่คุณจัดการเหมาทั้งหมด
คุณสุวัจน์เราไม่เห็นผลงานของใครในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีในเรื่องใดๆทั้งสิ้นเลย
ไม่มี
<laughs> ครั้งนั้นใครจะมานั่ง
คือ
ความเหมาะสม
นี่ยังไม่ต้องพูดถึง
กระทรวงไหน
เหตุผล
อะไรนะคุณกนกวรรณอะไรนี้มันมีรัฐมนตรีหลาย
แขกก็ไม่แคร์แล้วเนี่ย
ที่โลกลืมหลายคนนะฮะในในครม.ชุดนี้ไอ้ที่โลกไม่ลืมเนี่ยผลงานก็ไม่ได้ว่าจะดีนะ
ค่ะ
เอาที่โลกไม่ลืมก็คือผลงานแย่ผิดปกติไงแย่อย่างโดดเด่น
คือเลยเด่นมากไง เออแย่อย่างโดดเด่นถูกวิจารณ์ได้ตลอดเออหรือแม้กระทั่งคุณอนุทินก็ตาม
<laughs> อย่างคุณพุทธิพงษ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็โดนวิจารณ์วิจารณ์กันหนักอยู่พอสมควรในช่วงที่ผ่านมา
ใช่
อืมอ่ะถามคุณอิทธิพล
ค่ะ
เรื่องการช่วงรักษาการ ดี อี เอส สามารถจัดการเรื่อง ไอ โอ ที่เกี่ยวกับด้านความมั่นคงได้หรือไม่อ๋อคุณอิทธิพลตอนนี้รักษาการ ดี อี เอส นะคะแล้วก็มีเรื่อง ไอ โอ มาพอดีคุณอิทธิพลบอกว่าตอนนี้ปอทเนี่ยมอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวบรวมหลักฐานและส่งข้อมูลต่อมาที่ ดี อี เอส ตามขั้นตอนส่วนการดำเนินการตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เป็นไปตามกฎหมายที่คุณพุทธิพงษ์ทำไว้เพราะว่าเขาทำมาอยู่แล้ว
ตอบไม่ตรงคำถามหรือถามไม่ตรงคำตอบคุณสุวัจน์เขาถามเรื่อง ไอ โอ เขาไม่ได้ถามเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วกรณี ไอ โอ เนี่ย มันไม่เกี่ยวกับการนั่งมอนิเตอร์ไหม ต้องมอนิเตอร์ไหม
แต่
ไอ โอ
เขามีหน่วย คือเขาเอาไว้ปราบ ไอ โอ ไอ โอ เนี่ยเขาเคยเรียกไงว่าพรรคผู้ชุมนุมเองหรือว่ากลุ่ม อดีตอนาคตใหม่เนี่ยมีปฏิบัติการ ไอ โอ แล้ว ดี เอส ทำหน้าที่นั้นคอยจัดการกลุ่ม fake news คอยจัดการข่าวที่ ในทวิตเตอร์อะไรต่างๆอันนี้เขามีจุดประสงค์ตรงนั้นเลยจุดประสงค์ของ
ค่ะ
ดี เอส ในช่วงที่ผ่านมาแล้วคุณพุทธิพงศ์ก็ทำให้มันเกิดภาพแบบนั้นขึ้นแล้วปฏิบัติการแรกก็คือ ปิด Pornhub ไง ก็เลยงงว่ามันไอ
เดี๋ยว
โอ ตรงไหน
Pornhub เป็น ไอ โอ ตรงไหนคะ
แล้วก็ยื่นศาลให้มีคำสั่งปิดสุดท้ายครั้งหนึ่งก็ศาลก็ไม่เอาไม่ไม่รับคำสั่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ้นี้
แล้ว
ไอ โอ กองทัพจะทำอะไรไหม
แล้ว แล้วไข่ก็ยังไม่เข้าใจคือประเด็นนี้นะสุวัจน์มันมันไปหลายมิติอ่ะคือคนมาด่าเราว่าปกป้อง
ฮะ
Pornhub ทำไมเพราะว่า Pornhub อ่ะมีปัญหาเรื่อง abusive
ฮะ
เกี่ยวกับแรงงานในอุตสาหกรรมหนังโป๊แขกก็บอกว่าถ้าคุณจะปิด
ฮะ
Pornhub เพราะว่ามันมีการ abusive ในเรื่องแรงงานในอุตสาหกรรมหนังโป๊หรือมีการละเมิดสิทธิของคนที่ถูกเอาภาพที่โดนแอบถ่าย whatever ไปลง Pornhub คุณก็ไปลงโทษและปิดเขาด้วยเหตุผลนั้นแต่เหตุผลที่ ดี อี ไปปิด Pornhub อ่ะมันไม่ได้ไปช่วยเรื่องการปกป้องสิทธิของผู้หญิงสตรีเด็กหรือใครก็ตามหรือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหนังโป๊ใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะมันปิดด้วยเหตุผล
ศีลธรรม
ศีลธรรมทางการเมืองอะไรก็ไม่รู้
ศีลธรรม ก็เป็นประชานิยมแบบหนึ่งเอ่อปิดแบบเพื่อ
เออ แล้ว คือคือคุณก็แค่ปิดอะแต่คุณไม่ได้มีเขาเรียกว่ากระบวนการขั้นตอนที่คุณเข้าไป regulate ว่าเออมันมีอะไรผิดกฎหมายใน Pornhub แล้วทั้งหมดแล้วทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยไอสิ่งที่มันผิดกฎหมายใน Pornhub ถ้ามันจะมีการ abusive ในหลายๆมิติเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในต่างประเทศไง
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยที่จะอยู่ๆก็ไปแบนคือคือมันเหมือนเรื่องเหมืองทองอัครานึกออกปะ
อืม
คือเหมืองทองอ่ะมีปัญหาเยอะแต่คุณไม่สามารถเอามาตราสี่สิบสี่ไปปิดเขาได้อย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้ไอ้เรื่องปิด Pornhub ของประเทศไทยเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับเรื่อง free speech มันไปเกี่ยวพันกับเรื่องเสรีภาพสื่อ ซึ่งมันเอามาปนกันไม่ได้ อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนักข่าวก็ถามเรื่อง ไอ โอ ของกองทัพที่มา abuse ประชาชน ซึ่ง Facebook อ่ะเขาก็ไม่ได้มอนิเตอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำไมเขาจัดการบัญชี ไอ โอ ของกองทัพได้
อืม
แขกก็เลยงงกับคำตอบของคุณอิทธิพลไงสุวัสด์ว่า
คือคือไม่ตอนตอนแรกผมอ่านเนี่ยนะผมคิดว่าเขาหมายถึงว่าปฏิบัติการปราบ
ทำไม ค่ะ
ไอ โอ ฝ่ายตรงข้ามของรัฐไม่ได้หมายถึง ไอ โอ กองทัพ
อ่า
ไอ โอ กองทัพมันไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบไงเอื
อ
อืม
ม
อผมก็เลยคิดว่าที่ผู้สื่อข่าวถามเนี่ยน่าจะถามตรงจุดนี้มากกว่าว่าเป็นปฏิบัติการฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล
อืม
อ๋อ
อ่าไม่ได้หมายถึงไอโอ
ก็เลยตอบแบบนี
กองทัพ
้
เราเข้าใจ ไอ โอ กันคนละแบบ
คนละแบบ
เขาจะไม่ทำอะไรกับ
ตอนแรกเขาก็พยายามจะแปะป้ายว่าไอ้ไอ้ไอ้เคลื่อนไหวเรียกร้องเนี่ยมันถูกปั่นโดย
ไอโอ
ไอ โอ ไง
ไม่แต่ว่า
บ้านเมืองนี้สงบเรียบร้อยแต่มันไม่เรียบร้อยเพราะว่ามีการปั่นให้มีผู้ชุมนุมออกมา
แต่ว่า ไอ โอ ที่บอกว่าชี้ว่าเป็นเชื่อมโยงกับกองทัพเนี่ยกระทรวงดิจิทัลจะไม่เกี่ยวเลยเหรอคะ จะไม่คิดจะทำจะเกี่ยวเลยเหรอคะ
ก็ ก็มันก็เขาไม่เห็นว่ามันเป็นปัญหากับรัฐบาลไงเขาก็ไม่เห็นปัญหา
เขาเห็นว่ามัน
เป็นประโยชน์
เป็นความมั่น
ใช่
ใช่เขาเห็นว่าเป็นประโยชน์
เขาไม่ได้มองว่าเป็น ไอ โอ เขามองว่าเป็นพลเมืองดี
อ๋อ
ฮะเขาก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติการจิตวิทยาของกองทัพอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป
อ๋อค่ะค่ะอ่ะส่วนเรื่อง
ฮะ แต่ว่าไอ้ปิด Pornhub อย่างที่
อันนี้นี่มามาถามเรื่อง จะสานต่อกรณีปิด Pornhub หรือไม่
ใช่ คือบรรยายไปสุดท้ายก็บอกว่าจะทำต่อค่ะ
กลับมาที่ Pornhub นะคะ
ไหนจะให้ตอบว่ายังไงเขาต้องตอบอย่างนี้ไหม
เว็บไซต์ดังกล่าวถือเป็นข้อมูลเรื่องความเหมาะสม เป็นความเสี่ยงที่เยาวชนจะเข้าไปดูเข้าข่ายกระทบศีลธรรมอันดี
อืม
แต่เรื่องคอมพิวเตอร์มีข้อจำกัดเรื่องแพลตฟอร์มผู้ให้บริการ ถ้ากรณีอยู่ต่างประเทศก็ต้องทำเรื่องแจ้งตัวแทนในไทย แล้วแจ้งกลับไปยังต่างประเทศ
ค่ะ
คือถามจริงเถอะมันได้ผลเหรอ
ค่ะ
ผมไม่เห็นคนที่ดู Pornhub มันเดือดร้อนเลย
เดือดร้อนเลย
ไม่ได้แปลว่าเขาเลิกดูนะฮะ
เขาไปหาช่องทางดู
ก็อย่างที่แขกบอกอะค่ะ Pornhub ในฐานะที่เป็นความบันเทิง
ฮะ
ก็เป็นเรื่องหนึ่ง อุตสาหกรรมหนังโป๊ที่มีการ abuse ในเรื่องแรงงานหรือการละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคลของผู้คน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แขกทำโรงงานผลิต ไม้ตีแมลงวัน ไม้ตีแมลงวันก็เป็นประโยชน์ต่อคนในมิติต่างๆ แต่ถ้าโรงงานไม้ตีแมลงวันของแขกอะใช้แรงงานอย่างผิดกฎหมาย แขกก็ผิดกฎหมายในฐานะที่ใช้แรงงานผิดกฎหมาย ไม่ได้ผิดกฎหมายในฐานะผลิตไม้ตีแมลงวันถูกไหม อุตสาหกรรมหนังโป๊และแพลตฟอร์มหนังโป๊ทั้งหมดก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ตัวหนังโป๊มันไม่ได้มีปัญหาด้วยตัวของมันเอง
คือ
ถ้ามันมี ecosystem ที่มันถูกต้อง มัน empower ผู้คน มันรับผิดชอบเรื่องความเป็นธรรมของค่าแรง มันดูแลสวัสดิการของพนักงานดี มันไม่เอาคลิปที่ผิดกฎหมาย หรือคลิปแอบถ่ายที่เจ้าตัวไม่ยินยอมมาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็น regulation อันปกติของทุกธุรกิจปะ
เขาไม่มีกรอบความคิดแบบนั้นและก็ไม่มี โลกทัศน์แบบนั้น เขามองเรื่องนี้เป็นศีลธรรมแน่ๆเขาไม่ได้มองว่าคุณปิด Pornhub เท่ากับปิดเสรีภาพ จริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับนั้นใช่ไหมฮะมันปิดเสรีภาพแต่แน่นอน Pornhub มันมีปัญหาในเรื่องของ abuse หรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวนั้นอ่ะมันเป็นอริกับเสรีภาพด้วยซ้ำคุณไม่ได้ไปจัดการตัวนั้นแต่คุณจัดการเหมาทั้งหมดเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่า ใน Twitter หรือว่าใน โลกของคนรุ่นใหม่ที่เขาใช้กันเนี่ยนะ Twitter หรือ Facebook เองก็ตามกับรณรงค์เรื่องนี้ได้ดีกว่าและได้ผลกว่า
ค่ะ
เช่นรณรงค์ให้ความรู้ความเข้าใจว่าเฮ้ยมันมีเรื่องที่ abuse อยู่นะมันมีเรื่องที่ละเมิดคนที่เอาเอาคลิปเขาที่ไม่ได้รับอนุญาตไปเผยแพร่ไปทำมาหากินใน Pornhub หรืออะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นนะผมว่ารณรงค์ได้ดีกว่าและคนตระหนักได้ได้มากกว่าซึ่ง ดี เอส ไม่ได้ทำหน้าที่นั้น
ใช่
สิ่งที่เขาทำคือปิดกั้นเสรีภาพการแสดงออก
โดยเฉพาะกับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์พูดถึง ไอ โอ ว่าอย่างไรบ้างนะคะพลเอกประยุทธ์บอกว่า ได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมไปตรวจสอบส่วนใหญ่พลเอกประยุทธ์เน้นว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่พูดคุยในสภาให้ไปดูว่าเป็นอย่างไรหลายอย่างก็เป็นประเด็นทางการเมืองได้ถามว่าวันนี้ Facebook ทำเช่นนี้ก็มีหลายทางด้วยกันเราทราบดีอยู่แล้วต้องทำให้เกิดความชัดเจนเคลียร์ให้ชัดให้ได้อันนี้คือหมายความว่า เป็นเรื่องที่ฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะทำให้มันเกิดขึ้นเหรอคะ คำพูดของนายก
ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ให้ไปตรวจสอบและทำให้ชัดเนี่ยหมายถึงว่าให้ Facebook หรือว่าให้กองทัพ ตรวจสอบ
เคลียร์ตัวเองให้ชัด
เออเคลียร์ตัวเองให้ชัด ผมเอาเข้าจริงว่าผมว่าผมว่าเขาจะไปเขาจะไปโทษ
เหมือนโทษ Facebook นะ
Facebook มากกว่า ฮะ
คือคือแขกงงอ่ะ คือตอนเนี้ยมันมีข่าวเรื่อง Facebook ปิดบัญชีเอ่อ Facebook ไอ โอ ใช่ไหม แล้วนักข่าวไปถามอิทธิพลน่ะทำไมอิทธิพลจะไม่เข้าใจคำถามว่านักข่าวเขาหมายถึง ไอ โอกองทัพ
ในสถานการณ์ตอนนี้
ในสถานการณ์ตอนนี้ส่วนคุณประยุทธ์เนี่ยเข้าใจเข้าใจคำถามของนักข่าวนะคะ แต่ตอบเหมือนจะมีนัยยะว่า
อืม
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องขึ้นมาก็เพราะว่ามันเอาถูกเอาไปพูดในสภาไง Facebook ก็คงฟังอภิปรายไม่ไว้วางใจแหละ <laughs> ก็เลยไปตรวจสอบว่ามันมีจริงหรือเปล่า แล้วก็ไปเจอเจอก็เลยปิด อย่างนั้นเหรอสุวัฒน์
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลยว่า Facebook เนี่ยเขาระวังเรื่องนี้มากเขาก็ไม่ได้มาซีซัวปิดหนึ่งร้อยแปด
หัวเราะแรง
ค่ะ
สิบห้าชื่อตาม report
แล้วเขาไม่ได้ฟังอภิปรายในสภาแน่นอน
แล้วใครมา report แล้วเขาก็ปิดเลยเนี่ยไม่ใช่ปิดยากมากคือคุณไม่ได้ว่า report ง่ายๆปุ๊บแล้วเขาจะปิด
ค่ะ
เขามีกระบวนการในการใช้ เอ ไอ เอ่ยใช้คนเอ่ยในการตรวจสอบย้อนกลับเข้าไปว่ามันมีขบวนการจงใจสมคบคิดบิดเบือนแพลตฟอร์ม
อืม
หรือเปล่ามันทำให้แพลตฟอร์มเนี้ยกลายเป็นเครื่องมือทางเครื่องมือปฏิบัติการจิตวิทยาหรือว่าเครื่องมือในการทำลาย ใครก็ตามเนี่ยเขาชัดเจนแล้ว เขาพูดง่ายๆว่าถ้าไปดูในรายละเอียดเขาเนี่ยนะซึ่งมหาศาลมากเนี่ยเขา
อืม
รวบรวมแต่ละอันออกมาเนี่ยมันเห็นความเชื่อมโยงกันหมดเลยเพราะนั้น
ไม่ใช่ว่าแค่จับไม่ใช่ว่าแค่จับจับชื่อมาหรือรูปมาหรืออะไรมาแต่ว่า
เขาแม่นมาก ฮะ แต่ต้องบอกว่าไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบัญชีเนี่ยยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะ
อ่าส่วนใหญ่
อืมอืม
เท่านั้นใช่ไหมคะเท่านั้น
เท่านั้นนะยัง
อืม
เท่านั้น
ไม่ได้มีเรื่องใหม่ๆที่ โจมตีทางการเมืองกับพรรคฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล
อืม
คือเรื่องนี้ที่ Facebook อะลงทุนทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาเยอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องร้องเรียนตั้งแต่สมัยการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาสมัยทรัมป์เนาะ
ครับ
ที่บอกว่า Facebook อะปล่อยให้ใช้แพลตฟอร์มอะปล่อย fake news หรือทำอะไรที่คล้ายๆ ไอ โอ จนกระทั่งไปบิดเบือนผลการเลือกตั้งระดับชาติอะ ซึ่งมันก็ทำให้ Facebook ต้อง aware ว่าเฮ้ยต้องมาดูเรื่องพวกนี้
อืม
อืม
อ่ะขณะเดียวกันก็มีการถามถึงการแต่งตั้งโยกย้ายทหารกลางปีในเดือนเมษายนนี้แต่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าดูเหมือนวันนี้พลพลเอกประยุทธ์จะค่อนข้างเหนื่อยนะคะพลเอกประยุทธ์บอกว่าในขั้นต้นเนี่ยประชุมไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรที่มันเรียบร้อยสงบก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่าให้มีปัญหาก็แล้วกันจะได้มีสมองไปทำอย่างอื่นขอให้เห็นใจกันและกันด้วยส่วนตัวก็ทำให้เต็มที่ต้องไว้วางใจกันและกันบ้างอย่าไปเปิดเรื่องที่ไม่ใช่ประเด็นปัญหาอย่างที่บอกนักข่าวบอกว่าโอ้วันนี้นายกสีหน้าเหนื่อยถอนหายใจในการตอบคำถามหลายรอบเลยค่ะแล้วก็บอกว่าตอนทุกวันนี้เนี่ยเหนื่อยทุกวันเลย
เห็นใจไหมฮะ
เห็นใจ
เหนื่อยก็พักฮะพักหนึ่งวันประเทศก็เจริญขึ้นหนึ่งวัน
<laughs> จริง
พักสองวันประเทศก็เจริญขึ้นสองวัน
ไม่ชูวัฒน์แล้วที่บอกว่าไม่ไอเรื่องโผแต่งตั้งยกย้ายอ่ะ
ค่ะ
นายกก็บอกว่าอย่าให้มีปัญหากันแล้วกันจะได้มีสมองไปทำอะไรอย่างอื่นอันนี้คือบอกใคร บอกเราเหรอเราไม่ได้เกี่ยวกับการทำโผยกย้ายบอกใคร
บอก
อย่าให้มีปัญหาอะไร คือบอกใคร
คือ
ใครจะไม่มี
นั่นดิ
ผู้สื่อข่าวอย่าถามให้มันมีปัญหา
ปัญหาคะ
อ๋
มาก
อ๋อเหรอ
อ
เอ่อเรื่องมันไม่มีปัญหาอย่ามาถามให้มันมีปัญหาเอ้นี่ผมทำไมมันต้องมาแก้ตัวแทนประยุทธ์
อ๋อ
ไม่คือแขกอ่านแล้วบอกบอกใครเหรอใคร
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยบอกใครอ่ะเหนื่อยเนี่ยบอกใคร
จะได้มีสมองไปทำอย่างอื่น
คือ คืออันนี้เริ่มปรับทุกข์กับนักข่าวแล้วใช่ไหม เหมือนไม่มีแนว
ดูช่วงนี้เหนื่อยจริงๆนะคะเพราะปรับครม.นี้ท่าทางก็จะคิดคิดเยอะ
เหนื่อยอะไร
ไม่รู้จะเหนื่อยอะไร ปรับครม.ก็ให้พรรค
ให้คนอื่นคิดให้
เออบิ๊กป้อมก็ชงมาให้อยู่แล้วคุณจะไปกล้าเอาคนอื่นมาเหรอ
เอาเหรอเหรอคะ เอาแล้วเหนื่อยอะไร
เหนื่อยอะไรไม่เห็นทำอะไรเลย ใครๆเขาก็ทำประเคนมาให้ถึงที่แล้วทุกเรื่องคุณแค่นั่งเป็นนายกตัดริบบิ้นดิ่งที่แขกบอกอ่ะ
ฮะไม่เห็นจะต้องไปไม่ยอมไปรื้ออะไรเลยอ่ะที่ผ่านมาไม่ได้ไปแตะอะไรทำงานรูทีนสุดๆ
ทุกทุกวันนี้พลเอกประยุทธ์ใน ในฐานะนายกอ่ะตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างแขกอยากรู้
ตัดสินใจทุกเรื่องเพราะทุกอย่างต้องมาตัดสินใจที่พลเอกประยุทธ์ไง
เขาตัดสินใจมาให้หมดแล้วอ่ะแล้วก็
เคาะเฉยๆ
เคาะเฉยๆ